คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เดี๋ยวเราจะมาติดตามฟังสายที่2กันต่อครับเป็นสายของคุณเปรี้ยวคุณเปรี้ยวมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่คุณเปรี้ยวแล้วก็ครอบครัวเนี่ยไปงานศพคุณยายที่ต่างจังหวัดแล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องชวนขนลุก ย้อนกลับไปประมาณสัก17ปีที่ผ่านมาครับคุณเปรี้ยวมาพร้อมกับเรื่องของงานศพยายมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กันเลยครับสวัสดีครับคุณเปรี้ยว
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณเปรี้ยวตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อยู่แถวตลาดพลูค่ะ
อยู่แถวแถวตลาดพลูโอ้โหที่นั่นของกินนะ number one เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้าวหมูแดงงั้นนะ
ใช่ค่ะอ่ะแสดงว่าพี่แจ๊คเคยมาทาน
อร่อย เคยดิโหไป ผมเคยกะจะไปแบบว่าไปกินทุกร้านแต่ไปจบที่ข้าวหมูแดงกับกระเพาะปลาท้องแตกแล้ว
หนูจะบอกว่าหนูอยู่ตรงนี้หนูยังกินไม่ครบทุกร้านเลยค่ะพี่
<laughs> ของเด็ดๆทั้งนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณเปรี้ยวกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังเลยค่ะครั้งนี้ครั้งแรกค่ะพี่
แล้วปกติในติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ส่วนใหญ่จะเป็นย้อนหลังค่ะเปิดฟังตอนนอนค่ะ
ฟังก่อนนอนนะ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยฟังเรื่องผีไปด้วยมาคุณเปรี้ยวมาว่ากันถึงเรื่องนี้เหตุการณ์ที่จะพาเราย้อนกลับไปเมื่อ17ปีที่ผ่านมาเรื่องของงานศพยาย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
ค่ะแต่ถ้าวันนี้ผิดพลาดตรงไหนพี่แจ๊คช่วยด้วยนะคะ
เอาอย่างนี้เปรี้ยวนะค่อยๆเล่าค่อยๆลำดับเรื่องไม่ต้องรีบเล่าไปเว้นวรรคไป คิดว่าผมเป็นเพื่อน
ได้ค่ะ
เป็นพี่ที่สนิทกันแล้วโทรมาเมาส์ให้ฟัง
ได้เลยค่ะ
โอเคมา
ค่ะคือเรื่องเนี้ยค่ะเปรี้ยวก็ไปถามจากพ่อค่ะเพิ่มเติมมาด้วยนะคะเพราะว่าวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์นะคะตัวเราเองก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันแต่ว่าช่วงนั้นก็คือเหมือนรายละเอียดอะมันยังไม่เยอะมากเปรี้ยวก็เลยไปถามพ่อมาอีกว่าตอนนั้นมันเป็นยังไงอะค่ะ
ครับ อืม
อยากขอเริ่มเรื่องเลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะย้อนไปเมื่อประมาณปี47อะค่ะทางครอบครัวค่ะได้รับสายจากน้าที่เป็นน้องสาวแม่ โทรมาบอกว่าคุณยายเสียแล้วนะให้ทางครอบครัวค่ะเดินทางกลับไปที่ต่างจังหวัดที่บ้านคุณยายค่ะ
อืม ครับ
คือบ้านคุณยายเปรี้ยวจะอยู่จังหวัดตาก
อืม
วันรุ่งขึ้นครอบครัวก็เดินทางไปค่ะ ทีนี้ ที่ต่างจังหวัดอะค่ะเขาจะจัดงานศพที่บ้านเลย
อืม
พอไปถึงบ้านคุณยายอะค่ะด้วยความที่ในสมัยนั้นนะคะมันค่อนข้างไม่มีเทคโนโลยีหรือว่าไม่มีอะไรเลย
ครับ
พอไปถึงปุ๊บ ทุกคนก็จะรวมตัวกันอยู่ที่บ้านเราก็จะเห็นงานศพคุณยายจัดอยู่บนบ้านนะคะ
อืม
เดี๋ยวขออธิบายบ้านคุณยายก่อนนะคะ
ครับ
บ้านคุณยายเนี่ยจะเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ยกสูงที่มีใต้ถุนนะคะ
อืม
พี่แจ๊คเคยเห็นไหมคะที่จะเป็นบ้านเหมือนในละครนั่นแหละค่ะแบบนั้น
เคย ครับ
ยายค่ะจะตั้งโลงศพอยู่ข้างบนกลางบ้านเลยค่ะ
อืม
ถัดไปจะเป็นห้องคุณยายที่เป็นห้องไม้เป็นบ้านไม้อยู่ซ้ายมือ เดินตรงไปเป็นห้องครัวค่ะ วันแรกที่ไปถึงอะค่ะก็จะมีคนอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะคือคนเขาก็จะมาทำกิจกรรมก็ตั้งวงกันนะคะอยู่ข้างล่างเด็กๆก็จะนอนอยู่ข้างบน
อืม ครับ
วันแรกๆไปก็ยังไม่เจออะไรค่ะพอวันที่ ถึงวันเผาเราก็ต้องเดินทางขึ้นไปที่วัดนะคะ
ครับ
ที่ใกล้จากใกล้ๆบ้าน ตอนที่เผาคุณยายอยู่อะค่ะเปรี้ยวกับพ่อค่ะเป็นคนคริสต์
อืม
จะมีแต่คุณแม่ที่ขึ้นไปข้างบน แล้วด้วยความที่เป็นเด็กอะค่ะตอนนั้นได้กลิ่นไหม้แบบเหม็นมากๆผ่านจมูก
อืม
เปรี้ยวก็เลยหันมาพูดกับพ่อว่า เหม็นอะไรไหม้อะป๊าคือพ่อก็เลยหันมาดุว่าแบบ
อืม
เขาไม่ให้พูด
อืม
พูดทำไม
อืมอืม
ยืนเฉยๆเปรี้ยวก็แบบอ่ะโอเคคือณวัยนั้นเราก็ไม่เข้าใจคำว่า
ครับ เราเป็นเด็กเออ
ใช่ค่ะพี่
เออเออ
คือเข้าใจคำว่าห้ามทักหรือว่าสิ่งใดๆพวกนี้มันไม่ได้คือเราอยู่บริเวณตรงนั้น
เออ ครับ
ทีนี้ก็ลืมเรื่องนี้ไป
อืม
พอเสร็จพิธีจากงานยายปุ๊บทุกคนเดินทางกลับมาบ้านค่ะญาติๆก็จะทยอยกลับไปแล้วบางส่วนค่ะ
อืม
ก็จะมี อยู่แค่ส่วนน้อยก็ยังทำกิจกรรมกันอยู่เหมือนเดิม
ครับ
คืนนั้นเวลาประมาณ 2-3 ทุ่มค่ะ
อืม
อยู่ดีๆกลิ่นไหม้อะค่ะเหม็นคละคลุ้งทั่วบ้านชนิดที่ว่า
อืม
คนข้างล่างก็ได้กลิ่นจน
กลิ่น
พูดขึ้นมากลิ่นไหม้ใช่ค่ะพี่
เดิมเหรอ อืม
ไหม้เหมือนไฟฟ้าช็อตนะคะพี่แจ๊ค
อ่า
เหมือนไฟฟ้าลัดวงจรนะคะมันไหม้
อ่า
รอบแรกเขาก็เดินขึ้นมาดูกัน
อ่า
ก็ไม่มีอะไร ก็ลงไปกันทำเหมือนเดิมทุกคนก็อยู่กันปกติ
ครับ
ห่างกันสัก5 นาทีดับอีกรอบค่ะ
อืม
กลิ่นเหมือนเดิมค่ะคราวนี้ชัดกว่าเดิม
อืม
เขาก็ขึ้นมาเช็คกันอีก
ครับ
หนูก็เด็กๆก็เริ่มกลัวละคือ
อืม
เป็นอะไรมีไฟฟ้าลัดวงจรหรออะไรเงี้ยค่ะแล้วลุงเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าอ๋อรู้แล้วรู้แล้วแล้วเขาก็ทำแบบ
อืม
เนี่ย สงสัยแม่กลับมาบ้านแหละไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม อืม
อยู่กันปกติไป แกคงกลับมาแหละลูกหลานอยู่เต็มบ้าน
ครับ
พอวันนั้นมันเป็นวันสุดท้ายอะค่ะ คนเขาก็จะทยอยเดินทางกลับบ้านตัวเองกันหมดแล้ว
อืม
ก็จะเหลือแต่ครอบครัวเปรี้ยว แล้วก็ที่เหลือบริเวณใกล้ๆบ้านคุณยายอะค่ะที่มาร่วมงานส่วนน้อย สักประมาณ 4 ทุ่มอะค่ะ
ครับ
เขาก็จะเลิกกิจกรรมข้างล่างกันละ
อืม
ทีนี้ วันนั้นน่ะค่ะน้าเขาถามพ่อว่าจะไปนอนในห้องยายไหมที่อยู่ถัดซ้ายมือไปอะค่ะจากที่จัดงาน
ครับ ครับ
พ่อเปรี้ยวก็บอกว่า ไม่เอานอนรวมกันตรงนี้แหละที่เดิม
อืมอืม
พอทีนี้คืนนั้นนะคะ พ่อเขานั่งกินเหล้าต่อขอโทษค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับครับ
เขานั่งดื่มต่อกับลุง
อืมอืม
พอตอนกลางคืนเปรี้ยวก็ยังไม่นอนนะคะพลิกไปพลิกมาณตอนนั้นพ่อบอกว่าลุงไปอาบน้ำค่ะ
อืม
แต่เปรี้ยวได้ยินทุกอย่างที่เขาคุยกัน
ครับ
ด้วยความที่เราอะแปลกที่แล้วเรายังไม่หลับเราก็พลิกไปพลิกมาเขาก็นั่งคุยกันพ่อบอกว่าพ่อนั่งอยู่อะค่ะลักษณะที่พ่อนั่งคือหันหน้าออกไปข้างบ้านอะค่ะพี่แจ๊คมันเป็นบ้านไม้มันจะมีระแนงไม้ที่เป็นช่องๆ
อืม
ซึ่งมันจะเห็น บรรยากาศข้างนอกนิดหน่อยอะค่ะ
ครับ
พอต่างจังหวัดกลางคืนนะคะมันมืดมันก็จะมืดไปทั้งหมดเลย
อืม ครับ
บริเวณรอบๆมันจะไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงแมลง
อืม
พ่อบอกว่าตอนนั้นที่นั่งอยู่อะค่ะเห็นไฟดวงนึง มันลอยมา
อืม
ระยะห่างจากพ่ออะค่ะประมาณ2 เมตร
ครับ
ลอยเข้ามาใกล้ๆเป็นดวงไฟสีส้ม
อืม
ใหญ่ขนาดปฏิทินในหลวงเพราะตรงหน้าพ่อมีปฏิทินแขวนอยู่ค่ะ
อืม ครับ
พ่อบอกว่าไม่เหมือนในละครนะ
อืม
มันไม่กระพริบ มันไม่อะไรเลย
ครับ
มันหยุดอยู่เฉยๆนาทีนั้นพ่อบอกว่าเหมือนกับ ต่างคนต่างมองกันนะคะเพราะว่า
อืม
ตามต่างจังหวัดพอดึกแล้วอ่ะมันไม่มีใครมานั่งแบบนี้แล้วค่ะพี่เขาปิดไฟกันหมดแล้วเขานอนกันหมดแล้ว
ครับ ครับ
พอลุงเอาน้ำออกมาเสร็จพ่อก็หันไปส่งซิกกับลุงพยักหน้าว่าเห็นเหมือนกันไหม
อืม
ลุงเขาก็บอกเห็นแล้ว ใช่
อืม
เป็นผีกระสือ
อืม
ทีนี้พ่อเขาก็เลยถามว่ามีไฟฉายไหม มีมีดไหมคือพ่อค่ะเขาคิดว่าเขาจะวิ่งไปดูเลยให้เห็นชัดๆเลยว่าเป็นอะไร
ครับ
พอลุงบอกว่าไม่มีแม่ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ต่างคนต่างอยู่นะ
อืม
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา พอเขาได้ยินเสียงลุงเดินมาค่ะ มันก็มุดลอดใต้ถุนบ้านนะคะพี่แจ๊คแล้วหมาก็หอนทั้งแถบเลยค่ะ
ครับ
หอนแบบว่าดังสนั่น ตอนนั้นพ่อบอกว่าตอนที่เห็นตอนแรกก็คือยังงงอยู่
อืม
ต่างคนต่างมองกันเขาก็ไม่ขยับ
ครับ
เราก็ไม่ขยับ แต่ตอนนั้นพ่อยังไม่กลัวค่ะความรู้สึกกลัวมันยังไม่เกิดขึ้น
อืม
แต่พอเขามุดใต้ถุนไปปุ๊บหมาหอนพ่อก็เลยไปเอาพระอะค่ะที่อยู่ในห้องของคุณยายออกมาตั้งรอบๆตัวทั้งหมดด้วยความที่กลัวว่าเขาจะกลับมาอีก
ครับ อา
ซึ่งลุงบอกว่า มีเป็นปกติ
อืม
มีทุกวันแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม
คือ พ่อบอกว่าไม่เห็นหน้านะคะไฟดวงนั้นสว่างชนิดที่สามารถสะท้อนปฏิทินขึ้นมาได้เลยอะค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งในละครที่เราเคยเห็นมันจะกระพริบ
มันจะวาบวาบวาบเออ
ใช่ค่ะพี่อันนี้ไม่ว่าค่ะ
เออ
ใหญ่เท่าปฏิทินแล้วอยู่นิ่งๆคือตอนแรกอะพ่อเขาเห็นแล้วค่ะว่ามันอยู่ไกลๆ
เออ เออ
สักพักนึงเหมือนกับค่อยๆขยับมา
เออ
พ่อบอกว่า เหมือนเขาอะมองว่าอะไร
เออ
เพราะว่าปกติแล้วอะมันจะไม่มีไฟตามบ้านเปิดแบบนี้ก็เหมือนออกมาหากินนะคะ
ครับ
พอตอนที่ได้ยินพ่อพูดกับลุงอะค่ะเปรี้ยวก็ ตลบผ้าห่มลุกขึ้นมาเกาะพ่อเพื่อที่จะวิ่งตามไปดูเหมือนกัน
อืม
พอเราได้ยินงั้นก็คือนอนไม่ได้แล้วทีนี้
ครับ
สั่นไปหมดแล้วกลัวพ่อก็กลัวพ่อบอกว่าเกิดมาทั้งชีวิตเอาจริงๆไม่เคยเห็นแล้วไม่คิดว่ามันจะใกล้ขนาดนี้ในระยะ2
อืม
เมตร
ครับ
คือถ้าเกิดเขาขยับมาข้างๆหรือว่ากล้าสู้กับเราแบบนี้ค่ะ เต็มตาแน่นอน
อืม
พอวันรุ่งขึ้น พ่อก็ถามกับญาติๆอะค่ะ แม่เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องอยากรู้หรอกว่าเป็นใครเพราะคนที่เนี่ยเขาเห็นเป็นปกติเหมือนกับว่าพอกลางคืนใช้ชีวิตกันต่างคนต่างแยกย้ายเขาก็จะไม่ยุ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมอืมอืม
ก็คือถ้าเขาไม่ยุ่งเราเราไม่ไปยุ่งกับเขา
ครับ
ก็ไม่เป็นไร
อืม
พ่อก็เลยเดินทางกลับเลยจากที่จะอยู่ต่ออีกสัก 2-3 วันนะคะพ่อบอกว่าอยู่ไม่ไหวแล้วค่ะคือกลัวมากนะตอนนั้นเพราะว่าระยะประชันชิดพอสมควรค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะเรื่องราวก็จะมีประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
เออมันเป็นลักษณะของ ที่ชาวบ้านเขาบอกมาบ่อยเห็นบ่อย
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่ามันต้องมีที่มาที่ไปที่อยู่แถวๆนั้นน่ะดิมันต้องมีต้นทางก่อนน่ะ
ใช่ค่ะ มีใช่ค่ะคือส่วนตัวหนูอะ
เออ เออ
แอบคิดเลยนะคะ
เออ
คือหนูจะมีญาติคนนึง
ครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแก
อืม
คนที่บ้านแม่ค่ะเขาจะเรียกว่าอุ้ย
อืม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 อุ้ยคือแม่แก่แม่แก่
คือคุณแม่เขาอยู่จังหวัดใช่ใช่ค่ะ
อืมอืม
แกแก่มากอายุประมาณจะ90แล้วค่ะพี่แจ๊คแต่ยังนั่งกวนมะม่วงให้ลูกหลานได้อยู่อะค่ะ
เออ เออหรือแกแค่ร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวเปล่า
คือ แกจะทำอะไรแบบเชื่องช้ามากเลยค่ะพี่คือแกจะแบบว่า
เออเออ
ค่อยๆเนิบๆคืออันเนี้ยคือเปรี้ยวอะค
คิรับ
ดในใจคนเดียวคิดส่วนตัวคนเดียวอะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม
แต่ก็คือประมาณว่าเขาก็ไม่ได้ถามคือพ่อไปถามแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้คำตอบกลับมาเขาก็เลยโอเค
ครับ
ไม่อยากรู้ก็ได้
อืม
อะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนลุงเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นบ้านไหนด้วยความที่บ้านคุณยายอะค่ะอยู่แถวเขื่อนภูมิพลคือมันจะสูงเหมือนอยู่บนตีนเขาอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
มันก็จะเป็นประมาณนั้นคือบริเวณนั้นคือจะไม่มีอะไรเลยจะมีแต่หมู่บ้านคนเหมือนเป็นชนบทอะค่ะ
อ่า อ่าอ่า
กลางคืนค่อนข้างน่ากลัวระดับหนึ่งคือมืดมืดไปหมดเลย
อ่า
ตอนนั้น
มันอาจจะเป็นแค่ข้อสงสัยแต่มันยังไม่มีใคร
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นหลักฐานถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
มีแต่ใช้คำว่าเขาว่ากันว่า
ใช่ค่ะ
อื
คือพ่อยังบอกเลยว่าเอาจริงๆถ้าเป็นหิ่งห้อยอ่ะมันจะดวงเล็กกว่านี้มันจะไม่สะท้อนปฏิทินได้
ม อืม อุ้ย หิ่งห้อยมันไม่ใหญ่เท่าปฏิทินอยู่แล้ว
แต่อันนี้คือแบบ
เออ
ส้มแล้วส้มแบบออกแดงไปเลยอะค่ะ
เออนะหิ่งห้อยมันเล็กมากมันเล็กมาก
แล้วพ่อบอกไม่ขยับเลยนะ
อะไรนะฮะ
คือเปรี้ยวได้ยินทั้งหมดเลยค่ะพี่ได้ยินทั้งหมดที่เขาคุยกัน
ครับ อืม
กลายเป็น เอาเราก็อยากรู้อยากเห็นเนาะแล้วก็วิ่งขึ้นไปดูเผื่อจะเห็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
สรุปก็คือไม่เห็นกลายเป็นว่าต่างคนต่างกลัวก็เลยนอนรวมกันพระรอบเลยค่ะ
อ่าอ่าแล้วเราคิดว่าเป็นอะไร
หนูก็คิดเหมือนที่ลุงคิดที่ลุงบอกพ่อค่ะหนูคิดว่าเป็นกระสือ
อืม คิดว่าเป็นกระสืออืม
เพราะว่า ใช่ค่ะพี่เพราะในละครเด็กๆอ่ะสมัยหนูมันเป็นชมรมขนหัวลุกอะค่ะพี่
ครับ อืมอืม
มันก็จะเห็นแบบ จากฟังจากเขาเล่านั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ ครับ
มันจะน่ากลัวแบบประมาณนึงแต่พอมาเห็นจริงๆคือแบบ
อ่า
โอ้โห
อ่าอ่าครับ
ฟังจากพ่อเล่านี่คือแบบหนูก็แบบโอ้ไม่เอาแล้วทีเนี้ยเรื่องมันนานมาพอสมควรค่ะหนูก็เลยไปถามพ่อ
ครับ อืมอืม ครับ
อีกทีว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อเขาก็เล่าให้ฟัง
อ่าอ่า อ
เพราะตอนืแรกหนูว่าจำได้ที่ตอนแรกที่ทีมงานโทรมาค่ะ
ม ครับ
หนูก็เล่าให้แฟนฟังอีกทีนึง
อืมอืมอืม
แต่คือหนูบอกว่าเนี่ยหนูจำดีเทลรายละเอียดนะช่วงที่พ่อเจอไม่ค่อยได้หนูก็เลยไปถามพ่อพ่อเล่าให้ฟังหนูยังนั่งขนลุกอยู่เลยนะตอนนี้คือแบบ
ครับ อ่าอ่า
โอ้ มันเป็นช่วงที่แบบหนูก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
เออ เออนะฮะแค่อ่ะโทรมาเล่าให้ฟังก็ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนกันก็แล้วกันนะ
ค่ะ อาจจะไม่น่ากลัวบ้างอาจจะไม่ยาวบ้างแต่ว่ามันคือเหตุการณ์ที่อยู่ร่วมด้วยนะตอนนั้นค่ะ
เออไม่เลยแหมเครื่องกำลังติดเปรี้ยวเครื่องกำลังติดเลยเมื่อกี้กำลังมาเลย
<laughs> ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะคือมันก็จะมีประมาณเนี้ยค่ะพี่พอระยะเวลาจริงๆหนูว่าล่นไปตั้งแต่
เออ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  อืมอืมอืม ครับ
วันที่ไปถึงเพราะวันที่ไปถึงมันเราไม่ได้เจออะไรอะค่ะมันปกติหนูก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้มันยืดยาว
อืมอืม ครับ เออได้
ดีกว่าหนูก็ บอก detail จริงจริงๆตอนที่หนู inbox ไปอะค่ะพี่หนู
จ้ะจ้ะจ้ะ ครับครับ
inbox ไปแค่
อืม
ขำๆหนูไม่คิดว่าพี่จะอ่านเร็วกัน
เออเดี๋ยวนี้ทีมงานตอบเร็วเดี๋ยวนี้ทีมงานอ่านเร็ว
เอาจริงๆใช่ค่ะตอบเร็วมากๆค่ะพี่
ครับผม เออนะครับโอเคได้หายตื่นเต้นแล้วนะ
หายแล้วค่ะพี่แจ๊คหายดีแล้วเหรอคะ
โอเค ดีขึ้นครับแต่ยังไม่100%อ้าวไปไหนวะ <laughs> เดี๋ยวที่คุยกับพี่ก่อนต่อสายน้องมาคุยกับผมก่อน <laughs> ไปไหนลูก เปรี้ยวไปไหนลูก <laughs> ต่อมาก่อนต่อมาคุยกับผมก่อนเอายังไม่ได้ลากันเลยไปโทรยังไม่ได้ขอบคุณน้องเลย น้องตื่นเต้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ยังไม่ทันจะตอบ เออ ขออนุญาตนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับต้องให้เกียรติน้องหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ขอบคุณน้องเลยที่น้องสละเวลาในการโทรมาเล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับ <laughs> ไปที่สายของเปรี้ยวก่อนเปรี้ยว
ขอโทษค่ะพี่แจ๊คอยู่ดีๆมันตัดไปเลย
ไม่เป็นไร พี่ยังไม่หายดีแต่พอไหว
ค่ะ
ยังไม่ 100%
โอเคค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่แจ๊ค
โอเคเฮ้ยขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณเปรี้ยวด้วยที่โทรมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะ ค่ะจริงๆมันก็มีเรื่องอีกนิดนึงสั้นๆสั้นเลยอะค่ะพี่หนูแฟนหนูก็อยู่
เอาดิเครื่องมันติดจะไปรออะไรอ่ะ
นี่หนูจะบอกว่าคือที่บ้านหนูอะค่ะเป็นคนคริสต์
อ่า ครับ
เป็นคาทอลิกอะค่ะ
อืม
พ่อก็เป็นคริสต์แล้ววันนั้นหนูกับแฟนนั่งกันอยู่หน้าบ้านวันนั้นพ่อค่ะไปฉีดวัคซีนกลับมา
ครับ
แล้วเขาก็ขึ้นไปนอนข้างบนเขาบอกว่าเมื่อคืนอะเขาโดนผีหลอก
อืม
หนูก็เลยบอกว่าผีอะไรหลอก
อืม
เขาบอกว่าเขาอะ ไม่ได้หลับสนิทนะ
ครับ
แต่มีผู้หญิงอะ สองคนยืนอยู่ข้างมุ้ง
อืม
แล้วก็เปิดมุ้งขึ้นมาบอกพ่อว่าขอนอนด้วยดิ
อืม
พ่อบอกว่าไม่ให้นอน
ครับ
แล้วพ่อก็หลับไปสักพักหนึ่งค่ะ
อืม
เอาอีกแล้ว มายืนข้างมุ้ง
ครับ
แล้วก็กลับมาบอกว่าเนี่ยเขาไม่ให้นอน
อืม
มาขอนอนอีกไม่ได้หรอ
ครับ
ขอนอนด้วยสิ หนูก็เลยถามว่า ผู้หญิงเนี่ยอายุเท่าไหร่เขาบอกว่า เป็นวัยรุ่นอยู่เลย
อืมอืม
หนูบอกเมาปะเนี่ยพ่อบอกว่าเมาอะไรฉีดวัคซีนมายังไม่ได้กินเลย
อืม
หนูบอกสงสัยผีที่เตียงในห้องเปล่า
ครับ
คือในห้องป้าค่ะเขาจะมีเตียงไม้สักทองตั้งแต่สมัยป้าแต่งงานนะคะพี่แจ๊คอยู่ในห้อง
อืม อืมอืมครับ
แล้วเตียงอันเนี้ยคือเคยมีเหตุการณ์ที่แม่เขาเจอ
ครับ
แต่ยังอยู่ในห้องก็คือเหมือนประมาณว่ามีนางไม้ที่มาจากป่าค่ะ
อืม
มากับเตียงเลยอะค่ะ
ครับ
คือแม่เขาเคยนอนอยู่แล้วมีมืออะค่ะดำๆเอื้อมมาจับแม่ไว้อะค่ะ
อ๋อ ครับ
เอื้อมมารัดแขนรัดตัวเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อ
แล้วแม่ก็ตื่นแม่ก็เลยบอกว่าที่เตียงเนี้ยมีนะ
ครับ
มีจริงๆหนูก็เลยบอกแม่ว่ายังไงหนูก็ไม่เอามากลางนอนแล้วพอดีมันอยู่ในห้องเก่าหนูที่พ่อเขานอนค่ะ
อืม ครับ
แล้วพ่อเขาก็ฝันหนูก็เลยเขาก็แบบเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะพี่แล้วเขาก็ลงมาเล่าให้หนูกับแฟนฟังแต่หนูก็แซวประมาณว่าแบบเมาปะเนี่ยอะไรเงี้ยเขาบอกจริงๆนะ
อืมอืม ครับ อืมอืม
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ยินแบบไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะเห็นเขาบอกเขาเลยนอนไม่หลับเลย
ครับ
หนูก็เลยบอกว่า
เออ
ถ้าเป็นหนูหนูก็ไม่นอนแล้วเหมือนกันอ่ะ
เออแล้วเตียงยังอยู่ใช่ไหมล่ะ
อยู่ค่ะอยู่ข้างบนค่ะ 6 ฟุต
เออก็เก็บไว้แหละแหมเตียงไม้สักทองเก็บไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
โอเคเปรี้ยวหายตื่นเต้นสบายนะ
ค่ะ โอ้ยค่อยลงไปหน่อยค่ะพี่
รัว รัวมากเลยเออเครื่องกำลังติด
<laughs> ค่ะ
โอเคเปรี้ยวขอบคุณมากๆเลยนะเปรี้ยวนะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android